แป๊บนึงเอาละ
สวัสดี อันนี้ของขวัญชิ้นแรกนะคะ จากน้องอุ๋มอิ่มและน้องกุ๊บกลิบนะคะ ได้เดินทางไป
แกะเลย
เซ็นทรัลมาเมื่อคืน บอกว่าไปดูโมอาน่าหลอกกูนี่
ดูดูจริง
แกะเลยเหรออุ้ย
โมอาน่าแห่ง
เก็บไว้ก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่
โมโทนุย
โมทุนุย
อ่ะ
เราเก็บไว้ตอนวันนู้นเลยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ก็เก็บไว้เอาไว้ถ่าย
โอ้ตื่นเต้นอ่ะ อิ่มยังไม่รู้ว่าเด้ว่าคืออะไร
ทำไมจะไม่รู้
มันหัวล้ออ่ะ มันต้องไม่ไม่ได้เป็นของดีแน่ มันต้องเป็นของน่ากลัวแน่เลยว่ะ อะไรวะ
กระชากเลย
เฮ้ยอะไรวะ อะไรอ่ะ
ว่ายิ่งกว่าขอแฟนแต่งงานอีกว่า <chuckles>
อะไรอ่ะ แป้งอะไรอ่ะ Naked หรอ
อืม
จริงเหรอ แกะแล้วนะ อีแกเป็นคนไปซื้อเหรอ บ้านมึง
อิมอิมกำกับอยู่กว่าจะได้นานมาก
ที่หายหายไปเมื่อคืนนี่แกะแกะเละแล้วนะ ใครห่อ ห่อทำไมแปะสติกเกอร์ติดมากับกล่องแล้วเสียกล่องหมดเลย โอ้ my god คุณพ่อคุณแม่ค่ะช่วยลูกด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ โอ้จริงเหรอ อันนี้เดี๋ยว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 ใช้แต่งเลยอะ
คืออวกาศไม่มี <chuckles>
แต่งเลย
Hourglass
อวกาศไม่มีตังค์ค่ะมันแพงเกิน <chuckles>
แต่งเลย
ตายแล้ว แต่งเลย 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 แต่งเลยอู้ก็ตาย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 แล้ว ขอดูสีหน่อยนะคะ Urban Decay Naked นะคะ Ultimate
ประเด็นคือกิฟไปซื้อนะคะ
Basic นะคะ ตาย
<chuckles>
ตายแล้ว ดีใจยิ่งกว่าได้หวยค่ะ โอ้ยชอบสีนี้ ชอบสีนี้ อู้ดีดีดีขอบคุณนะคะ